สวัสดีครับ ใครที่เลี้ยงปลาอยู่เนี่ยน่าจะเคยเจอปัญหาโลกแตกกันนี้กันทุกคนเลย ว่าจะใช้กรองแบบไหนดี ระหว่างกรองฟองน้ำกับกรองแขวน วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบกันแบบชัดๆไปเลย ว่าใครจะแน่กว่ากัน เอาละครับ เปิดศึกกันเลย ระหว่าง 2 ตัวเลือกสุดฮิตนี้ เราจะมางัดกันให้ดูทีละข้อเลยว่า ในแต่ละด้านเนี่ย ใครจะเด่น ใครจะด้อยกว่ากัน ยกแรกเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่สำคัญกับกระเป๋าตังค์ของพวกเราที่สุด ใช่แล้วครับ เรื่องของราคานั่นเอง เราจะดูกันทั้งตอนเริ่มต้นติดตั้ง แล้วก็ค่าใช้จ่ายระยะยาวด้วย เอาละครับ มาดูกันที่จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ถ้าเรามีแค่ตู้เดียว สมมุติว่าเป็นตู้ขนาด 20 แกลลอน เชื่อไหมครับว่าค่าใช้จ่ายเริ่มต้นเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลย ชุดกรองฟองน้ำที่มาพร้อมปั๊มลมจะอยู่ที่ประมาณ 45 ดอลลาร์ ส่วนกรองแขวนดีๆหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 ดอลลาร์ คือต่างกันนิดเดียวจริงๆครับ แต่เรื่องมันจะเปลี่ยนไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีแค่ตู้เดียวล่ะ สมมุติว่าเป็นห้องเลี้ยงปลาที่มีสัก 10 ตู้ ความแตกต่างของราคาจะชัดขึ้นมาทันทีเลยครับ ถ้าใช้ระบบกรองฟองน้ำทั้งหมดเนี่ยจะใช้งบไปประมาณ 350 ดอลลาร์ แต่ถ้าเกิดว่าใช้กรองแขวน 10 ตัว โห ค่าใช้จ่ายพุ่งไปถึง 500 ดอลลาร์เลยนะ และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายแฝงที่สำคัญมากๆอยู่ นั่นก็คือค่าไฟครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าการใช้แค่ปั๊มลมตัวเดียวเพื่อเดินระบบกรองฟองน้ำทั้ง 10 ตู้เนี่ย มันจะประหยัดไฟกว่าการที่ต้องเสียบปลั๊กให้มอเตอร์กรองแขวนทำงาน 10 ตัว แบบคนละเรื่องเลยครับ ตรงนี้แหละครับที่จะช่วย save เงินในกระเป๋าได้อีกเยอะทุกเดือนเลย มาต่อกันที่ยกที่ 2 ครับทีนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของอารมณ์สุนทรีกันบ้าง คือปัจจัยที่ส่งผลต่อการมองตู้ปลาของเราในทุกๆวันนั้นก็คือเรื่องหน้าตาความสวยงาม แล้วก็เรื่องเสียงดังรบกวนครับ ถ้าพูดถึงเรื่องหน้าตาเนี่ยนะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับสายจัดตู้สวยๆ หรือ Aquascape เนี่ย กรองแขวนชนะขาดลอยเลยครับ คือกรองฟองน้ำเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันดูรกสายตานิดนึงในตู้ แต่ในขณะที่กรองแขวนเนี่ยเราจะเห็นแค่ท่อดูดน้ำเล็ก ๆ เท่านั้นเอง มันทำให้ตู้โดยรวมดูคลีน ดูสวยกว่ากันเยอะเลยครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะลืมนึกถึงไป แต่จริง ๆสำคัญมากนะ โดยเฉพาะถ้าตู้ปลาของเราตั้งอยู่ในห้องนอน หรือห้องนั่งเล่น นั่นก็คือเรื่องเสียงครับ คือกรองฟองน้ำเนี่ยเอกลักษณ์ของมันเลยคือเสียงฟองอากาศปุดปุดปุดซึ่งจริงๆ เราก็พอจะลดเสียงได้นะ ด้วยการต่อท่อให้น้ำมันไหลออกใกล้ๆผิวน้ำแต่ถ้าเป็นฝั่งกรองแขวน โดยเฉพาะพวกรุ่นที่มอเตอร์มันอยู่ใต้น้ำไปเลยเนี่ยโห บอกเลยว่าเงียบกริบครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เอาละครับมาถึงหัวใจสำคัญของการเป็นเครื่องกรองแล้วนั่นก็คือประสิทธิภาพในการทำให้น้ำใสสะอาด ซึ่งหน้าที่ของมันเนี่ยจะแบ่งหลักๆ ได้เป็น 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดนะครับ คือการกรองทางชีวภาพ พูดง่ายๆ ก็คือการสร้างบ้านให้แบคทีเรียดีๆ มาช่วยกำจัดของเสียในตู้นั่นเอง ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้งกรองฟองน้ำและกรองแขวนเนี่ยมีพื้นที่ผิวเหลือเฟือให้แบคทีเรียมาเกาะอาศัยเลยครับ เพราะงั้นยกนี้ให้เสมอกันไป ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าหน้าที่หลักๆของกรองเนี่ยมี 3 อย่างคือชีวภาพ กายภาพ แล้วก็เคมี ทีนี้พอเรามาดูอีก 2 หน้าที่ที่เหลือ โอ้โห ความแตกต่างนี่ชัดเจนมากครับ กรองแขวนเนี่ยทำหน้าที่กรองทางกายภาพ คือการดักจับพวกเศษฝุ่น เศษขี้ปลาที่ลอยในน้ำเนี่ยได้ดีกว่าแบบทิ้งห่างเลยครับ แล้วก็ยังเป็นตัวเลือกเดียวที่ทำให้เราใส่วัสดุกรองทางเคมี อย่างพวกคาร์บอนหรือพิวริเจนได้แบบง่ายๆด้วย ไปกันต่อเลยครับ มาดูกันที่เรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวันกันบ้าง นั่นก็คือเรื่องการดูแลรักษา และก็เรื่องความปลอดภัยทั้งกับปลาในตู้ แล้วก็กับบ้านของเราด้วย จริง ๆ ทั้งสองแบบก็ดูแลรักษาง่ายทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าต้องให้คะแนนเนี่ยกรองแขวนอาจจะเฉือนชนะไปนิดนึง ตรงที่มันสะดวกกว่า คือเราแค่เปิดฝาออกมา ดึงตะกร้าที่ใส่วัสดุกรองไปล้างได้เลย ไม่ต้องเอามือล้วงลงไปในตู้ให้เลอะเทอะ แต่พอมาถึงเรื่องนี้กรองฟองน้ำนี่คือพระเอกตัวจริงเลยครับ มันเป็นตัวเลือกที่perfect มากๆสำหรับตู้เพาะพันธุ์ปลา เพราะมันปลอดภัย 100%สำหรับพวกลูกปลาตัวเล็กๆ หรือว่ากุ้งแคระในขณะที่กรองแขวนเนี่ยเราต้องหาฟองน้ำมาสวมตรงท่อดูดอีกทีหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าตัวเล็กจะโดนดูดเข้าไปได้ครับ แล้วเรื่องความปลอดภัยของบ้านเราล่ะ โดยเฉพาะพื้นบ้านเนี่ย อันไหนเสี่ยงทำน้ำหกมากกว่ากัน ในเรื่องนี้นะครับกรองฟองน้ำปลอดภัยกว่าแบบสบายใจหายห่วงเลย คือตราบใดที่เรามีตัวเช็ควาล์วกันน้ำย้อนสายลมเนี่ย มันไม่มีทางเลยที่น้ำจะรั่วออกมาจากระบบได้ แต่ส่วนกรองแขวนถึงแม้จะเกิดยากมากๆนะครับ แต่มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่บ้างที่น้ำอาจจะล้นออกมาจากข้างหลังได้ ถ้าเกิดว่าวัสดุกรองมันตันมากๆ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปข้อมูลทั้งหมดเพื่อหาบทสรุปกันว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย เราควรจะเลือกแบบไหนดี ดูจากตารางสรุปคะแนนแล้วก็จะเห็นภาพรวมชัดๆเลยนะครับ กรองฟองน้ำเนี่ยชนะไปในเรื่องของราคาแล้วก็ความปลอดภัย ส่วนกรองแขวนก็เอาชนะไปในเรื่องของความสวยงาม ประสิทธิภาพการกรองแล้วก็การดูแลรักษาครับ แล้วสรุปว่าใครเป็นผู้ชนะที่แท้จริงกันแน่คำตอบอาจจะทำให้หลายคนแปลกใจนะครับ เพราะความจริงก็คือมันไม่มีผู้ชนะแบบเด็ดขาดครับ เพราะคำตอบที่ดีที่สุดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และก็ความต้องการของแต่ละคนล้วนๆเลย ดังนั้นนะครับมันก็เหมือนกับการเลือกเครื่องมือให้ถูกกับงานนั่นแหละ กรองฟองน้ำเนี่ยจะเหมาะสุดๆเลยสำหรับคนที่มีตู้ปลาเยอะๆอยู่ในห้องเดียวกัน หรือคนที่ตั้งใจจะเพาะพันธุ์ปลา ส่วนกรองแขวนเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตู้โชว์สวยๆแค่ตู้เดียว ที่เราต้องการทั้งความสวยงาม แล้วก็ประสิทธิภาพการกรองแบบเต็มที่ มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลนะครับ เขาบอกว่า จริงๆ แล้วผมไม่ค่อยชอบมันกรองฟองน้ำเลย ผมใช้มันเพราะผมจำเป็นต้องใช้ ซึ่งมันก็สะท้อนความจริงได้ดีเลยนะครับว่า ขนาดคนที่ใช้กรองฟองน้ำเป็นหลักเนี่ย ถ้าเลือกได้ก็คงอยากใช้กรองแขวนมากกว่า เพราะมันทั้งสวยกว่า สะดวกกว่าจริง ๆ สุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่ต้องกลับมาถามตัวเองก็คือสำหรับตู้ปลาของเราแล้วเนี่ย อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดกันแน่ ระหว่างความคุ้มค่าเรื่องเงินแบบสุดๆ หรือว่าภาพตู้ปลาที่สวยงามสมบูรณ์แบบ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะบอกได้ว่าเครื่องกรองแบบไหนที่เหมาะกับเราที่สุด